สิไปเฮ็ดหยัง
พ่อมันอยู่
สวัสดีค่ะ อีหยังบัดเหรอ
พวกกับเมียเขาเลยสิเมื่อ
เออ โอ้ โอ้ หมดบ่ สิพากันไปไส
โอ้ย ปิดนะว่าแฝงเหลือมหูเหลือมตา
อ้าว ก็อยู่ก็บ่ได้เปิด
โอ้ย
มันขึ้นไปอะไรเสื้อเขียวนะ
20 บาท
เอ้ย
ไป ป้าเอื้อยไปเอากระเป๋าทอด
ไปมาครับ
น้องครับบ่
เออ
โอ้ย สภาพคนครับ เอากระเป๋าก่อน โอ้ย เออ ครับ ชายติงครับ ยายติงครับ มันจะขี่ในแคท
อีแคทจังได๋ เมียใหญ่มันจะขี่
เมียใหญ่จะขึ้นนี่โลด
เออ
บ่ไหวดอก
ขึ้นได้ไดนี่
ไปซะสิ อาเทนเนี่ยสะบ่ได้ไปบ่
จับไปลูกเด้อ
ไปกันลูก เรามีไปคัน
อีร้อยลงมานั่งพี่
เบิ่งดึงกลับก่อนโลดนะ
น้องหมวกก็บ่ได้ใส่ให้ยาติ๊งตั้งจ้องนะลูก
บ่ได้จับจ้องจับเจอ บ่ได้จับโทรศัพท์
ไปเปียก อัมบูแลนซ์ไปรถ
มาทอด มึงไปดึงโบมาตากแดด
แต่งตัวไปลงใช้ก็ไปนะ เออ ไป พี่น้องเอ้ย ขับรถไปตลาดค่ะ เออ หนทางน่ะนะ
เฮ็ดลูกมันสิจกตาเอ้ย
สี่ห้าคนเลย เปิดตลาดใหม่ค่ะ กลางจ้องกลางจ้องสิครับ รถดีๆ นี่ หยุดว่าวก่อนในลูกหน้าเอ้ย หยุดว่าวก่อนในลูก
จับลูก จับ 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 มันต้องไปนี่ก็ยังจับลูก
พี่น้องเอ้ย คอยไปแล้วกัน ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเปิดเพลง
เพลงวะ
อ้ายยา ฮิส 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 ฮิส
โอ้ แม่บักดำ แม่บักดำ
อุ้ย เฮ้ย น้ำเขา
เฮ้ย
นั่งนับเลย
อุตส่าห์แต่งตัวบักงามๆ มา สิมาหาโปรโมทตลาดครับ เปิดเพลงพี่น้องครับนี่ สิได้จักนาทีเด้อเนาะนี่ ถ่ายคลิปสิจบคลิปไปเด้อเนาะ
โหลดได้ลูก โหลดได้
อย่าออกทางลูกหลาน มาอยู่ทางนั้น มายังบัดนี้ฮะ ยืนเสลอเสลอบัดนี้ฮะ เอาจ้องนี่กลางนี่ ไผบ่ก้างก้างเองได้นี่ ก้างเองก็ได้นะ
มันมีโปรยังแน่นอน คุมที่สว่างขนาด
ยันติลิขสิทธิ์ดิ แห่งกระย่างเข้าไปใกล้ <laughs> ได้เมียใหญ่พี่น้อง <laughs>
เอาปดปบ
สวัสดีค่ะ ขายยังคะ
ที่ว่าผักเสียงข่อยหั่นละ ที่ถ่ายคลิปโปรโมทโปรโมท
เออ
ผักก็ได้ผักก็เสียง
<laughs>
ไป
มันน่าสิเว้าหลายๆก็เด้อจ้ะ
ไปเปิดให้แม่เลยลูก
นี่คือตลาดเฮานะคะ
อายัก2-3 นาที ลุงไป
ขายหยังไผมีหยังมาขายก็มาขายมื้อนี้เปิดตลาดมื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อบ้านศรีสว่างเนาะ
เบอร์เฮาก็มา ได้ ได้
นี่
สบายดีลูกสบายดีเลยจะมาโปรโมท
เอ้ยเราจะ เราจะมุนไปแล้ว
แม่ค้ากับ YouTube คือกันเด้อแม่ค้าก็ได้
มันตัวใหญ่อันนี้นะลูก เจ้าเป็นเวรไปหาตัวน้อยมาให้ลูกไว้แม่
อย่าสูเอาซื้อปีนี้ใส่อีก5 ปีข้างหน้าพุ่นได้ เขาก็ต้องซื้อหลายเถื่อ
เฮ้ยมันสิบ่ลากหัวข่าวบ่เฮ้ย
แก่ขี้ดินไปนำนี่
บ่แก่บ่แก่ลูกเฮาก็ซื้อไปแล้วนะลากกินไปโลด
<laughs> การขายของแบบ <laughs>
เขากำลังหยิบกัน วัยรุ่นเด็กหน่อยเขาหูจักเนาะ
โอ้ยใส่ได้อยู่นะอีน้องนะใส่ได้อยู่นั่น อ่า
ได้
ได้อยู่นะพอดีเลยนะ
เออใช้ได้อยู่ลูก
อืม <laughs> เออได้อยู่
เย้ได้ใช้ลูกมึงจะตาย
ลูกกินใช่ไหม
อ่ะแล้วลูกข่อยไปใส่ปะนี่ฮะ ลูกข่อยไปใส่สนะ หลายวันเราไปเห็นลูกชายข่อยไปใส่เนาะ เห็นแต่เมียใหญ่พี่น้องเมียใหญ่นั่งอยู่หั่น
เอาอย่าว่าหลายสิ โอ้ยยาคูเด้อยาคูเหลือสามถุงนะจ้าขายออกขายเซลจ้า125 บาทจ้า16 ขวดจ้า
แต่ก่อน130มันบอก
แม่นจ้าขายเซล
ยาคูยาคูแต่ก่อน130ขายออกเหลือ25
125พ่อ
เหลือประมาณ4 โมงเหลือ120
โดย
4 โมงเหลือ120แล้วบาทนี่
เหลือ 120โอ้ยเกี่ยวไปกับเรือยังแล้ว
ทงยางเดี๋ยวถีบน่าอยากใส่ทงยาง
เอาบ่ลูก
มันหนุ่ม อยากขี่อุ่น
บ่ทันเคยขายนะ
อุ้ยไม่ค่านี่
พี่หูเชียว หาสดๆใหม่ๆหามื้อนี้
ลดราคา
ได้ยินนะบ่หัวหน้าเจ้าเว้านั่นขายดีแท้
เอานั่นน่ะขาย
65เด้อค่ะ
นั่น ขาย ขายโทร
คุณหมอ เมาไปโลดนี่นะ
อันนี้ซื้อของ เปิดตลาดมื้อแรกพี่น้อง หลายอย่างอยู่แนวเครื่องแนวขายกับพุ่น สิไปรอทางพุ่นก่อน เพิ่นซื้อเครื่องแล้วก่อน
งามเด้อ
เออเฮ็ดงามๆเลยเฮ้ยเอ้ย
ใช่ค่อยงามๆเด้อ สลิปโตก็ได้ยาย
<laughs> สลิปตัวเท่าไหร่เฮ้ย สิเอาหยังมาขาย
เจ๊ซื้อหุ้นซอยคุณหมอนะ
เสื้อ ข้าวปุ้นก็มีเด้อพี่น้องเด้อกล้วยทอดมันทอดปลาแดกปลาร้ามะเขือมะ ลิบไม้ ไปเบิ่งทางนั้นก่อน โอ้ยสมแดดแท้ดิ อันนี้ก็สิหัวผักบัวพี่น้องโอ้ยมีไก่ด้วย อ้ามานั่งขายพี่เบย บ้านอื่นก็มีบ่หรือมีแต่บ้านเฮานี่หู ผักกาดหญ้าพี่น้องจ้า บ้านอื่นเขายังบ่จักมีแต่เขตบ้านเฮาเนาะ
จามเอ็นด้วยคอยก็มีเด้อจามเอ็นนะเอาขาตีงุ้มไว้นะ
ผู้ว่าวนี่ก็เลิศค่ะ
แตงปุมันแตงอันจริงเด้อแตงจริงเด้อ
เออคนมาขายก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องมื้อแรกเนาะ
มือแรก
มื้อแรกเปิดตลาดใหม่
เออมือแรกแหกมาน ขายดีเลย ขายมือแรกก็ดี
ยังบ่ทันมีชั้นบ่ทันมีอันโต๊ะตั้งเนาะพุ่นแหละโดนๆพุ่นแหละจะเสียนะมา โอ๊ย มีแต่อันมุงอันนี้
เอาเงินค่ามาพริกให้หน่อยนี่นะ เอาค่ามาพริก
อุ๊ยมีอะไรบ้างขนมเหรอ ขนมไข่นมเค้กนู่นนี่นั่น
มาพอยคอยอยู่ทางไหนเนาะวะดิ
เกิบรองเท้า
มาพอยคอย ไปอุ้มเธอทุกคนได้ยังไงโมเมนห้องไปเนาะของแม่เฒ่า
หอยหายบ่เฮ้ย
หอย
หอยหาย <laughs>
อีหยังอีไรเสี่ยวก็เลยคือขายดีแท้มีทุกอย่างแท้หอยแมงภู่ลวกก็มีพี่น้องถุงละ20 บาท ดาดาขายยังนอกคือเงียบแท้
ทองละ 10,000
ใส่ขายเบิร์ดแล้วเนาะขายโปรโมทนี่
ขายจืดโปรโมทแน่
โอ้น้องคน อาบแล้วเลยป่ะ
ยังบ่ได้มีหยังหลายพี่น้องตลาดกันได้หยังเนี่ยหึ
อยากได้ทุ่งทุ่งได้ทุ่งทุ่งตัวหนึ่ง
ขนมไข่ขนมเค้ก ได้หยังแน่นี่ก็ได้
ได้สุด
ไปที่ไปนั่งไปนอนก็ได้ไอ้บ่ซื้อนะ
นี่แหละห้านค้าก็ยังบ่หลายพี่น้อง2-3ล้าน
มันพ่อแล้วบอก แต่พี่พ่อแล้วบอก
กุ้งเด้อกุ้งเด้อพี่น้องเด้อจะมาขายอะไรหรอกบ่ได้ถามราคา โล250
เฮ้ยเสียงตู้เบาเกินไปบ่ได้ยินซ้ำเฮ้ยเอ้ย เสียงตู้เบาโพด เสียงตู้เบาโพด
เบา
เธอต้องมาตั้งข้างหน้าพี่เฮ้ย
อาจารย์สิบ่ตื่นมายัง
<laughs>
ยังอีก
ได้พละชุดสองชุดแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าวหยัง
เปิดตลาดมื้อแรกพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้เนาะ มื้อแรกวันศุกร์วันนี้ก็ศุกร์หน้าพุ่นละจะสิลงตลาดอีกเนาะ ใครมีหยังขายก็เอามาขายบ่มีก็บ่เอามาขายมาซื้อเนาะบ่มีก็มาซื้อ สาวเอื้อยนี่บ่มีสาวเอื้อยก็สิมาซื้อบ่มีแนวซื้อก็เลาะแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมายเนาะ โอ้ยทางนี้ก็มีมาเลาะทางนี้ก่อน เลาะเบิ่งทางนี้ก่อนขายหยังแหน่ ขายหยังว้าย ผ้ามีดก็มีเด้อค่ะ โอ้ยพูน
มาเอานั่นแน่ลูก
ว้ายคุณแม่สวัสดีค่ะ
มาถ่ายให้แม่แน่ลูก มาถ่ายให้แม่อามาลาเบิ่งแน่
คุณแม่คือแต่งตัวเลิศแท้มานี่
มาแต่กรุงเทพมหานครค่ะ
มาแต่กรุงเทพ
ไปขายผลไม้350 บาทค่ะ
เอาลงมา
ขายหมีพร้อมบริขายกิฟต์ซอปอย่างเดียว
ขายมีและขายไม้ค่ะคุณแม่
ประกาศขายจ้า
ขายทุกอย่างเลยตี
เออเขตสีสว่างนาโมงมาเลยจ้าขายได้จ้า
โอ้ย
ประกาศให้แม่แน่ลูก
ค่ะ
ลงโซเชียลค่ะ นี่ห้านกิฟต์ซอปแม่ดาด้าขายจากละหาน้ำเนื้อจ้า
ห่านกิบสับมีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างจ้า
แนวแตบแนวอิหยังมีครบเบิด
ປະກາດໃຫ້ແມ່ແດ່.
ຈ້າ ປະກາດຢູ່.
ມາອຸດໜູນສ່ຽວດ່ວນວ່າຊີ້.
ค่ะ คุณแม่มาอุดหนุนด่วนเด้อคุณแม่เด้อ ทอดไข่ก่อนพี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่ง นี่กำลังมาลงใหม่ แผงไข่นี่ ตลาดกะเปิดมื้อแรกกะสิยังบ่ทันปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นแหละ หลายๆ มื้อเผื่อคนฮู้จักเขาก็สิมาลงตลาด มาหาเลาะซื้อเลาะอิหยังเนาะ นี่ก็ยังบ่ทันหลาย คนก็ยังบ่ทันฮู้จัก หากะเปิดมื้อแรก เดือนหน้าเดือนฮือพู้นแหละ เปิดตลาดอย่างเป็นทางการ อันนี้ผืนเท่าใดเนาะนี่เนาะ ซื้อลงวัดนี่จะผืนหนึ่ง ขึ้นหัวคันไดเท่าใด อันจิบละตึบละตึบ ได้หยังแน่อีกล่ะหึ
ใจนะแม่
อีหยังมาดิหึ
เอาอีนั่นเนี่ย 3 ปี
เทา
ได้สูตรใหม่บ่ลูก
โอ้ย น่าได้ผู้ละสูตรนะมา
อันนี้อาหารสด บ่อนวางก็ยังบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะเริ่มใหม่เนาะ ต่อไปเพิ่นอาจจะได้มีชั้นมีหยัง เพิ่นก็ชาวบ้านเพิ่นจะมาให้เอง ไผเอาหยังมาวางก็วาง บัดนี้โตไผโตลาว ก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตลาดมื้อนี้ก็ได้เนาะ ส่ำสิซื้อบัดนี้ยาวๆ โอ้ เหมาะ เหมาะ ไข่ดอกพ่อมึงดูอยู่ หาเงินทุกมื้ออยู่ ยังบ่ได้ก็ได้
เขาเล่นนำเขา
โอ้ย บ่เข้าเด้อ บ่เข้าเด้อ บ่เข้า บ่เข้า ของเพิ่นลูกหลานของเพิ่น เห็นขนมพอดีได้ขนมอีกแล้วนี่เนาะ หึ แม่เชื่องไว้ปะนี่ โอเค ก็จะประมาณนี้พี่น้อง คุณนายได้อีหยังแน่เลย จักลูกหนูไปไส บ่เห็นลูกซ้ำ เห็นแต่เมียใหญ่ เออ เตะหลานเขาไปไสนี่ ถ้าเห็นลูกก็สิซื้อให้อยู่ จักอยู่ไสลูกก็ได้ ไปซื้อ
บ้านไปต้มเลยเอ้ย
อะไร ฮะ
ซื้อไก่บ้านไปต้มเลย
ต้มไก่บ้าน มันลูกปลาได้ลูก 3 ขีดแล้ว ไปถูกไหม
กินอ่อมหัวจะกินยังมึง
กินกินไป